สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ บ่าวนุ กำลังขับรถไถนะคะ เอาลงอ่ะ นี่นะคะ จะไปไถนาเอาก้าช่วยลุงเสือนะคะ วันนี้ช่างมาทำงานนะคะ วันนี้ช่างมาทำงานนะคะ ก็จะไปไถนานะคะ บ่าวนุเนาะ ไปไถนาเอาก้าช่วยลุงเสือ คือบ่ออกทางนี้ไปทางนั้นก็เละอีกอะ ยากยากอีกละ <coughs> ลุงเสือก็เอารถไถเดินตามไปแต่เช้านะคะ เพราะว่าขนของไปนะคะ เครื่องสูบน้ำก้านะคะ ลุงเสือขนไปเมื่อเช้านะคะ บ่าวนุก็เอารถไถใหญ่ไปไถไปปั่นนะคะ <coughs> ช่างก็มาทำงานปกติวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะคะ มุงหลังคานะคะเนาะ ก็มุงได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มุงได้ครึ่งแล้ว นี่ค่ะ หลังจากเมื่อวานหยุดไปนะคะ วันนี้ก็ มาแล้วนะคะ <coughs> เดี๋ยวกินข้าวเสร็จป้าสาก็จะออกไปนานะคะ ไปดูบ่าวนุไถนานะคะ ก็มาแล้ว4คนนะคะ ช่างเนาะก็ยังอีกคนหนึ่งนะคะ ทั้งหมด5คนนะคะ ช่าง5คนนะคะ นี่ค่ะ มุงไปแล้วครึ่งนะคะเนาะ มุงไป2ห้องนะคะ ก็ยังอีก2ห้องยังอีก1ห้องยังอีกห้องหนึ่งนะคะ เกินครึ่งแล้วนะคะ เกินครึ่งแล้ว
ขุดหลุมเทดินก็นับกันล่ะเนาะมือเฮ็ดเวียก เอาไปเสีย
วัน
บ่าวนุก็ไปแล้วนะคะ ก็ <coughs> ไปปั่นนาให้ลุงเสือนะคะ เพื่อที่จะได้ตกกล้านะคะ ปั่นนาตกกล้า 2 กระสอบวันนี้นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็แดดเดียวก็ออกเดียวก็ครึ้มนะคะ ป้าสาก็ <coughs> เตรียมจะออกไปนานะคะ เตรียมจะออกไปหาบ่าวนุกับลุงเสือนะคะ เดี๋ยวหาเอาสกอตไบรท์ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปซื้อน้ำยาล้างจานนะคะ เอาไปไว้ล้างที่นานะคะเนาะ สกอตไบรท์เราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอจะไปซื้อน้ำยาล้างจานนะคะ เอาขากล้องไปด้วยนะคะเนาะ เอาไปบ่าวนุนะคะ ช่างก็มาทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เตรียมของก่อนนะคะ เตรียมของออกไปนาก่อนแป๊บนึงนะคะ